สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเรา
Miracle Soft Paper ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะพวกเราขอแนะนำตัวก่อนค่ะ
ปอค่ะ
แอนค่ะ
ปอค่ะ
อ้าวมาชื่อปอเหมือนกันล่ะ
ไม่รู้ว่าพี่แม่ตั้งให้อ่ะ
โอเค ปออ้วน ปอผอม โอเคค่ะ
โอเค
ค่ะ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะ
อ๋อเรามา
เตรียมกระดาษหรือเปล่า
ใช่เรามาสาธิต
เตรียมกระดาษ ใช่ค่ะ สาธิตนี่วิธีการทำกระดาษแบบนี้ สวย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 งามงามอย่างนี้แหละค่ะ
สวยเหมือนคนชี้เนาะ
โอ้ยอันนี้ก็อยู่แล้วนะคะ
จริงจริงหรือเปล่า
ค่ะเรา จริงที่สุดค่ะ <laughs> ค่ะเริ่ม
อ่ะเราทำอะไรก่อน
เรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนไหม
อืม
โอเคค่ะมีอะไรบ้างนะอ่ะพี่ปออะไรคะเนี่ย
อะไรบ้าง
เครื่องปั่นค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะ ภาชนะใส่กระดาษ
อืมกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว
แล้วก็นี่อีกด้วยค่ะบีกเกอร์ค่ะ แล้วก็อะไรนี่
สี
สี
จากธรรมชาติหรือว่าสีผสมอาหาร
ค่ะที่สำคัญเลย อะไรนี่ อุ้ย
กระชอน
กระชอน
เปื้อนอ่ะไม่เป็นไร เราใส่ได้หมด
กาวอย่าลืมสิ
แล้วก็
สำคัญเลย
ถุงค่ะ
ถุงอะไรอ่ะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะ มันมันไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน อากาศเย็นค่ะงั้นเรามาเริ่มสาธิตกันเลยนะคะ เริ่มแรกด้วยอะไรครับเนี่ยพี่ปออ้วน
นี
นี่นะคะกระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะนำมาฉีก
่ ฉีกมาช่วยฉีก
อ่ะพี่แอนฉีกแบ่งให้ฉีกอย่างนี้นะคะ
โอเค โอเคค่ะ ฉีกชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วไงคะเนี่ยแล้วไงอีก
เล็กๆ
เอาใส่ เอาใส่ในนั้นเหรอ เอาใส่ในภาชนะเนาะ
ค่ะใส่ลงในภาชนะ
นี่
รอด้วยสิ
ค่ะโอเค นี่ เยอะอยู่เนาะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ นี่
นี่
อันนี้ปอใส่ใส่
อ่ะพี่ปอใส่นี่นะคะจะได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้
ค่ะ อ่ะแล้วไงต่อคะเนี่ย
นี่แล้วเราก็นำกระดาษที่ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะก็เอามาใส่ลงในน้ำเลยนำไปแช่น้ำไว้
อ๋อโอเค
แช่นานไหมอ่ะ
แช่น้
หนึ่งคืนค่ะ
อ่ะ
ำอ่ะเราเราแช่เมื่อกี้ อ๋อ
อ๋อนี่ค่ะกระดาษที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะจะเป็นใน
เอาพี่ปอ
เตรียมไว้แล้วเหรอ
ลักษณะอย่างนี้
โอ้พี่ปอเตรียมไว้แล้วอ่ะ น่ารักมากเลย
ใช่
ไม่
อ่ะ
เยอะอยู่แล้วนี
บอกกันเลยอ่ะ
ค่ะเราแล้วยังไงต่อคะเนี่ย
่
อ๋ออ๋อใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
จะถามพี่ปอผอมนี่แหละค่ะ
อ๋อฮะ
โอ้
นี่นำกระดาษที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนเอาไปใส่เครื่องปั่นเลย
ค่ะใส่เลย
ใส่เลย
ระวังอย่าให้หกนะเดี๋ยวไฟช็อต
เออระวังเป็นอันตรายด้วยนะคะ
น้ำดำไหมอ่ะ โอ้ย
โอ้ย
เด็กๆอุ้ย
กระจุย
กระเด็น
น้ำกระจุย
แล้วเราก็ปิด
รุนแรงค่ะ อะไรคะ
อ๋อทำไมเปิดไม่ติด
สวิตช์ค่ะ
อ๋ออ๋อลืมลืมลืม
โอเคค่ะ ปั่นค่ะ
ปั่นให้ละเอียด
ตึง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 ปั่นนานไหมอ่ะ
น้ำพอไหมอ่ะ
ใส่น้ำอีกหน่อยนึงอ่ะ
อ๋อใส่น้ำอีกหน่อยหนึ่งนะคะ
ขอน้ำจากตรงนี้แล้วกัน
โอเคค่ะ เร็วที่สุด ง่ายที่สุดค่ะ เร็วที่สุดแล้ว เอาใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่เลย
เสร็จแล้วหนึ่งสองปิดฝา อุ้ยฝาปิดก่อน
ใส่นี่
นี่แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลย
ปั่น ปั่น ปั่นปั่นปั่น
ปั่น
ปั่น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 ค่ะ
พอยังพอยัง
พอยังอ่ะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอเราเราเราใส่ไหน
พอแล้วละเอียด นี่ นี่ มันก็จะมี
เสร็จแล้ว
กระชอน
โอ้ละเอียดมาก
นี่ ละเอียดมาก
สุดยอด
โอเคแล้วใส่แล้วใส่ไหนคะ
แล้วก็ ใส่กระชอนมันก็จะมีกระชอนก็กรองน้ำออก
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อไม่ได้กองกระดาษเหรอ
มันมัน
กรองน้ำออกกระดาษให้อยู่ในกระชอน
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ก็พูดให้เข้าใจสิคะ ค่ะ นี่ เราใส่ถุงมือก่อนนะคะ กันเปื้อน กันมือเลอะ ดีค่ะ นี่ โอเค แล้วไงต่อคะ เราก็ขยำเนาะ
บีบน้ำออกสิ
บีบน้ำออก ว้าว นิ่มมาก
อยากเห็นน่ะละเอียดขนาดไหน
ดูนี่ สุด
โอ้โห
สุดสุดอืม ละเอียดนะเนี่ย
ละเอียดมาก
ทำไมถึงได้กระดาษสีนี้อ่ะพี่
ก็มันเปื้อนหมึกอ่ะ
ก็มันเป็นกระดาษผ่านหมึกไงคะพี่แอน
อ๋อ เราเอากระดาษที่เหลือใช้มาทำนะคะ มันเลยออกเป็นสีนี้หน่อย เพราะว่า
อืม
มันเปื้อนหมึกเนาะ
ใช่แล้ว
บิดแห้งไหมอ่ะพี่
แห้งเลยอ่ะ เอาแบบ
หมาดอะมันหมาด
หมาด มีน้ำหน่อยเดียวเอง
อ๋อโอเค อืมโหเพิ่มแรงสุดเลยนะคะนี่ สุดยอด
อ๋อ
อืมพอยังคะนี่
น้ำดำมากเลยอ่ะ
ดำเพราะมือพี่แอนอะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เราใส่ถุงมือค่ะเราใส่ถุงมือค่ะ
อ้าวเหรอ
อ่ะแล้วไงคะนี่ เราใส่ใส่ไหน
อ่ะ เอาใส่นี่เลย
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรอะ
จาน
อ๋อ
ง่ายสุดแล้วค่ะจานนี่ใส่ตรงนี้นี่เลย
ก็ นี่จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
เราก็
นี่ <coughs> แล้วไงต่อคะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่กาว
ได้ค่ะ
ใส่เยอะไหมอะพี่ปอ
ก็พอดีอ่ะแล้วถ้าเกิดเราผสมไปแล้วเราจับดูให้มันติดมือ
อ๋อติดมือนี่คือใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้เลย
นี่ก็ติดนะ
นี่ไม่ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดค่ะ มันเป็นน้ำค่ะ
อ๋อ เอาเหรอเหรอเหรอ
โอเคค่ะ
นี่ใส่ไปเลย
ใส่เยอะไหมไม่ใส่เยอะไม่ต้องเยอะมากเนาะ
เอาปาดออกปาดออกปาดออก
อุปาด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 ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขยำนะคะ
ขยำให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ
อ๋อ ทอดได้ไหมอ่ะเนื้อเดียวกันเหมือนเราหมักเลยเนาะ
เนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อกระดาษไงคะ
อ่านะ
อืม ขยำไม่ให้เข้ากันเลยค่ะ นี่
ดูสิ สีออกจางมากเลยส่งกาวไปแล้ว
มาโดนกาวกาวมันสีขาวเนาะ
กาวเหนียว
กาวอะไรคะ
ไม่เหนียวจะเรียกว่ากาวเหรอพี่ปอ
บางกาวก็ไม่เหนียวนะ
อ๋อ
อ่ะแล้วถ้าเราใช้กาวใส่ได้ไหมคะเนี่ย
ได้แต่ว่า
มันจะเปลืองเพราะว่ามันไม่เหนียว
มัน มันจะเปลือง มันไม่
มันไม่มี
เหมือน
ค่อยติด
ความเหนียวพอเนาะ
ต้องใช้กาว ที โอ เอ
อ่านว่าอะไรอ่ะ
ไม่ออกอ่ะ
ลาเทคอะค่ะกาวลาเทคค่ะ
อ่ะเหรอ
โอเคค่ะ แล้วไงต่อคะเนี่ยเป็นไงลองลองจับดูสิคะเป็นไง
ต่อไป
เหนียวยัง
เหนียวแล้วเหนียวแล้วเหนียวแล้ว
ค่ะแล้วไงต่อคะนี่
ต่อไปแล้วก็ จะผสมสี
โอเคค่ะ
นี่ดูสีเราสิคะ
สีอะไรอ่ะ
สีส้ม
โอ้
เราใส่สีอื่นก็ได้นะคะสีตามใจชอบเราเลยเราชอบสีอะไรเราใส่ได้หมดเลยค่ะ
นี่
เนาะ
พี่แอนอยากทำ
มา
นี่ดูสิ
บ้างอ่ะ
โอ้โอ้อะอะอะโอ้โอ้เดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องอืมโอเคค่ะอ่ะอ่ะลองทำดูนะ
นี่เราใส่สีลงไปเลย
สนุกนะคะนี่การทำพวกนี้
ระวังถุงมือแตกนะ
เออ โอ้
ค่ะเอาเอาเทใส่สีได้แล้วค่ะ
อ่า ใส่สีเลย
โอเคเอาพี่ปอขยำนะ
นี่ อืมสีสดมาก
อืม ใช่
สดเหมือนคนทำไง
นะ
ละเออแหมสวยเหมือนคนดูเลยอ่ะสีอ่ะ น่ารักอ่ะ
โอ้
พอยังคะเนี่ย
พอละพอก่อน
เดี๋ยวดูก่อนดูต่อไปดูต่อไป
เราต้องเราใส่ เอาเราใส่สีเยอะๆได้ไหม
ใส่ได้แล้วถ้าเกิดเราต้องการสีที่เอิมสดใสสีเข้มอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ เราใช้สีอย่างอื่นได้ไหมคะ
ใช้ได้สีธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะธรรมชาติธรรมชาติ
อ๋อช่วงช่วงนี้ลิ้นรัว
คนไทยแท้ปะเนี่ย
ช่วงนี้ลิ้นรัว
อ๋อค่ะสีธรรมชาติหรือไม่ก็สีโปสเตอร์ก็ได้นะคะเราสามารถใช้ได้ทุกสีเลยค่ะ
พอไหมอ่ะ
เอาเพิ่มอีกเอา
เพราะมีมันจางอ่ะ
จางสีอ่อนไม่สวยเท่าไหร่
โอเคเอาผสมเข้าไปผสมผสมผสม
ดูสิ
นั่นแหละค่ะ
เร็วแล้วค่ะเนี่ย
เร็วเร็วอีก
อืมนั่น
ช่างจับ
พี่ปอทำไหมอ่ะ
แหละค่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เออ เร็วได้แค่เนี้ย
เอาเราเตรียมอะไรต่อเนี่ย
ไม่จับ
คนให้เอาให้มันเข้าเนื้อกันนะคะ
เอางั้นเลย
อืมค่ะ
อ่ะพอยังอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคแล้วค่ะมาแล้ว
พอแล้ว นี่ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแพ็คถุง
เอา ใส่ ถุงไม่ร้อนค่ะ
โอเค
ไม่ร้อน
ใส่เลย
เราอาจจะแพ็คหลายๆถุงหรือว่าเราหาถุงใหญ่ๆหรือว่าภาชนะใส่ก็ได้นะคะเป็นภาชนะเป็นกระปุกก็ได้ ใส่ได้หมดละค่ะ
ใส่อีกใส่อีก
นี่ใส่อีกโอเคเอาถุงเก็บก่อนให้นะ
ปั้นเหมือนอะไรเลยนะ
โอเค
อ๋อพอยังคะ
อืม
พอยังอ่ะ
เนี่ย
โอเคสวยงามมากเอาคราวนี้ม้วนถุงหน่อยเก็บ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 จะได้สวยงามมากค่ะ
สวยงามเหมือนคนใส่อะ
คนดูด้วย
อ่ะเหรอ
เฮ้
เดี๋ยวสิ
ย
ขอแม็กหน่อยพี่แอน
โอ้แม็กใหญ่มาก
โอ้แม็ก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 ดัง
แม็กเรามีจำกัดค่ะ
โอ้แม็กไม่ได้ แม็ก
เอาเอา
สนุกค่ะโอ้สนุกมากตอนนี้แม็กหมดค่ะ
ไม่หมดไม่หมดค่ะเราเตรียมมา
เอาแล้วค่ะ
พี่แอนทำไม่เป็น
แล้ว
เอาเหรอ
นี่อ่ะแม็กหมด หมดของจริง
นี่แหละค่ะอยู่กับเพื่อนสนุกสนานง่ายๆ
อ่า เอาไหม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 
อย่าแม็กมือพี่ปอนะ
โอเคนี่ได้แล้วโอ้
นี่
โอ้โห
เรียบร้อยค่ะ
เอาใหม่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 
แม็กไม่ตรงอีกต่างหาก
เออเอาไม่ให้ตนไม่ให้ตรงเอาเอาแม็กพัง
เอา เอา
มาพี่ปอแม็กเอง
แม็กพังไปแล้วอ่ะ
หนูว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะเราอาจจะใช้ยาง หรือว่าม้วนเอาอย่างนี้ก็ได้นี่ นี่ เราทำแบบนี้ก็ได้
แต่อันนี้มันอาจจะเยอะไปหน่อย
อืมเยอะไปมากเลย
นี่ นี่ก็น่ารักเหมือนกันคิคุอาโนเนะ
ประหยัดอีกต่างหาก
ใช่ประหยัด
เสียดายแม็กใช้ไม่ได้อ่ะ
พี่ปอทำพัง
แต่เราต้องเก็บในภาชนะที่มิดชิดหน่อยนะคะไม่งั้นมันอาจจะแห้งได้ค่ะหรือว่าถ้าจะเก็บไว้ใช้ไว้นานๆเราอาจจะเอาไปแช่ตู้เย็นได้นะคะ
อืมใช่
ปิดให้มิดแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะ ค่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะก็คือสีการเตรียมกระดาษเพื่อจะจิ้มตามภาพต่างๆนะคะค่ะเราก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงต่อไปคือการทำกระดาษอะไรต่อไปคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย